มาเด้อพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เนี่ย ได้เลิกงามยามดีวันวันวันป่าเป็นทำบุญหาลุงเสมเด้อค่ะเด้อพูดล่ะ
โอ้ พูดละพูดละพูดละหามันเต้นไหม
เออ พูดล่ะมึงดูบ่น้องลูกก้าก็มาเป็นกำลังใจให้ เออ เออมึงดูป่ะ น้องลูกก้าก็มา โอ้วิวหลักล้านเอามันมันเด้อ
เอาหนึ่งสองสาม
เอาเอาเลยค่ะ เออเอาเอาเอาคอนเทนต์ดีๆ
เออโอเคหนึ่งสองสาม
เออ เอาเลยครับ วิวหลักล้านเลย
พูดละ
เอา เอาดีๆเด้อ
มื้อนี้มาบ้านป่ายายศิริพรเด้อไปเฮ็ดบุญ
เออ <laughs> ทำบุญน้ำกันเด้อว่าเตี้ยเออ
เบิ่งไว้เด้อเนี่ยเอิ้นสิงป่าสร้าง
ยาสมเอ้ย
<laughs>
ป่าน้องบ่ได้กินแล้วเขาเจ๊ดอก
เออ
ถ้าป่าสร้างละ
เออ
ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
เออเอาเด้อ เอาเด้อเอาเด้อ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามเอ
จุด โอ้
้
เบิ่งลุ้นเด้อพี่น้องเด้อลุ้นเด้อไว้ได้บ่
เอาบอกอันนั้นไปนั่งตากแดดมันคือมันเป็นพลังเถอะ
อ่ะอ่ะ อ่ะลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลยหูล่ะ
พูดละ
ลุ้นไปด้วยกัน
ฟังทั้งพุ่นเลยน้ำสิ
เออ
นุ่มเนี่ยแต่เนี้ยเนี่ยนี่
อืมปัดติโต
โอ้ยมันบ่ดำดอกบอกอันนั้น
ลุ้นเด้อเด้อลุ้นลุ้นว่าจะได้ไหม
เดี๋ยวจอกโอ้ไปเอาช่องมาด้วยจอกสัน
เออ อืม จ้องบ่มีเตี่ยเอาไปบนนั่งกันนะใต้ห่มบักพร้าวนั่น
ไปอย่างดอกมันได้ใส่หม้ออยู่น้อย
พี่เด้มานั่งทางพี่บ่ห่มพี่ทางพี่พี่พี่มานั่งพี่
อย่างมันอยากเบิ่งมันอยากเบิ่งป่ามันยังหวาอยู่เดี๋ยวเนาะ
ถอยมาพี่ ถอยมาพี่
ไม่
เพิ่นอยากเบิ่งป่า
ย่านเนี่ยนะ ป่าสั้นบอกกันนะ
<laughs> หลานก็เพราะอยากหลานก็เบิ่งป่าหลานก็มาเบิ่งเทิงป่าเทิง <laughs> เอาคือออกมาซะ ไปแม่ละ
เอาเงี้ยมาล่อมันน้อยไปเอา
ไปเงี้ยไหม
เงี้ยแม่
เอาลุ่นก่อนนะพี่น้องลุ่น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 
เอา เอาเงี้ยไปลูก
พุ่นละพุ่นละได้บ่ได้บ่เอาดึงขึ้นมาคนไว้คนตกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กก็เอาขึ้นขึ้นลงเหมือนเดิมหนึ่งสองสาม
เอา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 ลุ่นมึงดู เอา
แกได้สามตัวนึง
โอ้
แอะสั้นเออเอาไปเอาเงี้ยมาไปเอาเงี้ยมา
โอ้ โอ้เปียวเงี้ยมาเปียวเงี้ยมา